ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
ก่อนจะขายรถยนต์ฮุนไดขายอะไรครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน หลายต่อหลายครั้งนะฮะที่เรามักจะได้ยินคำพูดที่บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่เวลาที่เรามานั่งนึกกับตัวเองนะครับว่าโอ้โหเราพยายามขนาดนี้แล้วนะฮะความพยายามอยู่ที่ไหนแล้วความสำเร็จมันอยู่ที่ไหนกันนะครับเพราะว่าพยายามแค่ไหนมันก็ยังไม่สำเร็จสักที วันนี้เนี่ยผมก็เลยยังไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยหยุดพยายามนะฮะยังไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยท้อถอยซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาเรื่องราวของความพยายามที่อยู่ที่ไหนแล้วความสำเร็จเนี่ยมันก็ไปอยู่ที่นั่นจริงๆนะฮะมาเล่าให้ฟังโดยที่เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับอย่างที่ตั้งคำถามไปตอนต้นนั่นก็คือบริษัทฮุนไดนั่นเอง เรื่องราวก่อนที่บริษัทฮุนไดเนี่ยจะยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ผลิตรถยนต์นะครับที่ส่งไปขายทั่วโลกเลยนะฮะเขาต้องเผชิญความยากลำบากอะไรมาแล้วผู้ที่ก่อตั้งบริษัทนะฮะเขาต้องพยายามมากแค่ไหนวันนี้ไม่ต้องใช้ความพยายามครับแค่อดใจนะครับแล้วก็ไปรอฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ผมไปอ่านมาจากเว็บไซต์ the people dot co นะครับโดยที่เขาได้เล่าเรื่องของผู้ที่ก่อตั้งบริษัทฮุนไดนะฮะที่เป็นผู้ชายที่มีชื่อว่าชุงจูยุงนะครับโดยคุณชุงจูยุงนะฮะเขาเกิดนะครับในครอบครัวชาวนาที่ค่อนข้างจะยากจนนะครับโดยที่ตัวเขานะฮะเป็นลูกชายคนโตของครอบครัวชาวนานะครับโดยที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยมีลูกถึงเจ็ดคนนะครับแล้วก็เกิดที่เมืองอาซานนะฮะซึ่งเป็นเมืองเล็กๆทางตอนเหนือของประเทศเกาหลีในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีการแบ่งแยกเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านของเขาเนี่ยจริงๆแล้วท่านนับนะครับก็อยู่ประมาณเกือบๆเกาหลีเหนือแล้วนะฮะซึ่งในปี หนึ่งพั เก้าร้อยสิบห้า ช่วงเวลาที่เขาเกิดเนี่ยตอนนั้นประเทศเกาหลีอยู่ภายใต้การปกครองอันเข้มงวดของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับพ่อของเขาก็ประกอบอาชีพเป็นชาวนาซึ่งก็ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยนะฮะ ส่วนแม่ของเขาเนี่ยก็ดูแลลูกๆอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็มีรายได้เสริมนิดหน่อยนะฮะด้วยการเลี้ยงหนอนไหมนะครับเพื่อไปขายตอนนั้นสถานะทางบ้านเนี่ยต้องเรียกว่าปากกัดตีนถีบอยู่เหมือนกันนะฮะ โดยที่คุณชุงจูยุงนะครับตอนเด็กๆเนี่ยเขามีความฝันนะฮะว่าเขาอยากจะเป็นคุณครูนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเป็นคุณครูได้เนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่มีการศึกษานะฮะแต่ว่าด้วยสถานะทางครอบครัวที่บ้านนะฮะทำให้สามารถส่งคุณชุงจูยุงเนี่ยเรียนจบแค่ประถมหกเท่านั้นเองซึ่งในยุคนั้นนะครับต้องถือว่าเป็นการศึกษาที่สูงแล้วนะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังสูงไม่พอ พอที่บ้านเนี่ยส่งเสียให้เรียนได้เท่านั้นนะครับคุณชุงจูยุงก็เลยต้องตัดสินใจนะที่จะล้มเลิกความฝันในการเป็นอาจารย์นะครับแล้วเขาก็มีความคิดใหม่ขึ้นมานะเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเขายังต้องอยู่กับที่บ้านแบบนี้นะครับยังต้องประกอบอาชีพเกษตรกรรมแบบนี้เนี่ยเขาก็ต้องปากกัดตีนถีบไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งลูกหลานเขานะฮะมีลูกมีหลานนะฮะก็ยังไม่หลุดพ้นบ่วงโซ่ของความยากจนอยู่ ว่าแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยมีสองทางเลือกนะฮะทางเลือกแรกเนี่ยก็คืออยู่เป็นเกษตรกรต่อไปกับทางเลือกที่สองก็คือต้องออกจากบ้านนะครับเพื่อไปทำอะไรบางอย่างนะฮะเพื่อไปบุกเบิกทางของตัวเอง ว่าแล้วนะฮะเขาก็เลือกทางที่สองนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งนะฮะแบกเสื้อผ้านะฮะแล้วก็เดินข้ามเมืองนะครับไปยังเมืองโควอนนะฮะซึ่งเขาบอกว่าการที่จะเดินทางไปได้เนี่ยต้องเดินไปนะฮะประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับพอไปถึงนะฮะที่เมืองนั้นนะครับ เขาก็พยายามหางานทำแล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้งานเป็นคนงานก่อสร้างในเมืองนะครับแต่ทำไปได้สักพักหนึ่งนะฮะพ่อของเขาเนี่ยก็รู้นะครับแล้วก็มาตามกลับไปบ้าน ต่อมานะฮะเขาอยู่บ้านได้สักพักหนึ่งนะฮะเขาก็ตัดสินใจอีกว่าเขาอยากจะหนีออกจากบ้านอีกนะครับว่าแล้วก็เลยวางแผนกับเพื่อนอีกสองคนนะฮะเพื่อที่จะเดินทางไปยังกรุงโซลนะครับแต่ระหว่างที่จะออกเดินทางนะฮะพ่อแม่ของเพื่อนคนนึงเนี่ยก็มาตามกลับบ้านนะครับแล้วสุดท้ายนะฮะตัวของเขาเองเนี่ยก็โดนสิบแปดมงกุฎมาหลอกเงินนะครับแล้วก็เลยไม่มีเงินที่จะเดินทางแล้วพ่อของเขาเนี่ยก็มาตามจนเจอแล้วก็จับกลับบ้านได้เป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะฮะเขาก็ตัดสินใจที่ว่าจะต้องไปถึงเมืองโซลให้ได้นะฮะแต่ว่าอุปสรรคก็คือว่าคราวนี้เขาเดินไปไม่ได้นะฮะเขาต้องเดินทางด้วยรถไฟนะครับแต่เขาไม่มีเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจแอบเอาวัวของคุณพ่อเขาอะครับไปขายหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็นั่งรถไฟไปเมืองโซลได้สำเร็จนะครับ แต่สุดท้ายนะฮะวันหนึ่งพ่อของเขาเนี่ยก็มาตามกลับบ้านไปอีกจนได้ แต่หลังจากนั้นนะฮะคุณพ่อก็เริ่มรู้สึกนะครับว่าโอ้โหเด็กคนนี้เนี่ยยังไงก็คงจะต้องไปนะครับเพราะว่าออกจากบ้านไปหลายครั้งเหลือเกินตามกลับมาเท่าไหร่นะฮะก็ต้องหาทางหนีกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งที่สี่นะฮะคุณพ่อก็เลยให้ความยินยอมนะครับในการที่จะให้คุณชุงจูยุงเนี่ยไปอยู่ที่กรุงโซลนะครับซึ่งหลังจากที่ได้นั่งรถไฟไปถึงกรุงโซลเขาก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานที่ค่อนข้างหลากหลายนะฮะตั้งแต่การเป็นกรรมกรแบกหามนะครับเป็นคนงานก่อสร้างเป็นช่างซ่อมในโรงงานนะฮะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นพนักงานปั่นจักรยานส่งข้าวที่ร้านขายข้าวแห่งหนึ่งนะครับซึ่งหลังจากที่เขาไปฝึกปั่นจักรยานนะฮะแสดงความมุมานะนะฮะในการที่จะทำงานอย่างขยันขันแข็งแล้วก็ทุ่มเทนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เลยได้รับการโปรโมทนะฮะให้ขึ้นเป็นหัวหน้าในร้านอาหารนั้นภายในระยะเวลาไม่นานนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของทางลูกค้าแล้วก็เจ้าของร้านเป็นอย่างมากเลย หลังจากนั้นนะฮะสองปีถัดมานะครับตอนที่เขาอายุยี่สิบสองปีนะฮะเขาก็ตัดสินใจที่จะไปกู้เงินนะครับเพื่อที่จะมาซื้อกิจการร้านอาหารเนี้ยต่อจากเจ้าของนะครับเพราะว่าเจ้าของล้มป่วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีกสองปีนะฮะปรากฏว่าญี่ปุ่นเนี่ยเข้าแทรกแซงกิจการนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของสงครามเกิดขึ้นนะครับเขาก็เลยบังคับให้ร้านขายข้าวของซุงจูยุงเนี่ยต้องปิดตัวลงนะครับทำให้ซุงจูยุงต้องกลับบ้านที่ต่างจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นนะฮะเขาก็กลับมานะครับแล้วก็เขาหาช่องว่างกิจการที่ญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่มีข้อบังคับต่างๆนะครับว่าแล้วเขาก็เลยตัดสินใจเปิดอู่ซ่อมรถยนต์นะครับซึ่งเขาขยายกิจการได้อย่างรวดเร็วนะฮะจากพนักงานยี่สิบคนเนี่ยก็คือเป็นเจ็ดสิบคนอย่างรวดเร็วเลยนะครับแต่ว่าประมาณ สามสี่ ปีถัดมานะฮะญี่ปุ่นก็ออกกฎอีกนะฮะบังคับให้อู่ซ่อมรถของเขาเนี่ยไปรวมกับโรงงานทำเหล็กนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนสงครามโลกครั้งที่สองทำให้เขาเนี่ยต้องกลับมาเริ่มต้นธุรกิจใหม่ตั้งแต่ศูนย์อีกครั้งหนึ่ง จนหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะคราวนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ปกครองเกาหลีแล้วนะครับทำให้เขาเนี่ยได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยการที่เริ่มจากธุรกิจอู่ซ่อมรถอีกครั้งแล้วก็ตั้งชื่อว่าฮุนไดนะฮะซึ่งมีความหมายว่าทันสมัยหลังจากนั้นอีกแป๊บหนึ่งนะฮะเขาก็ก่อตั้งบริษัท Hyundai Civil Industries ด้วยนะฮะเพราะว่าเล็งเห็นว่าหลังสงครามเนี่ยมันมีความเสียหายเยอะมากนะฮะ ประเทศเนี่ยต้องการการพัฒนาการก่อสร้างต่างๆนะครับเขาก็เลยคิดว่าเขาจะทำบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะรับงานก่อสร้างพวกนี้ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบริษัทของเขานะฮะได้รับงานจากรัฐบาลนะครับได้สร้างเขื่อนด้วยนะฮะได้สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะฮะจนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยงานเหล่านี้นะครับ นำพาเงินแล้วก็รายได้มหาศาลเนี่ยมาให้กับบริษัทฮุนได จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าหกแปด นะฮะเขาได้รับงานสร้างทางด่วนที่ชื่อว่าทางด่วนคยองบูนะครับตรงนั้นเองนะฮะทำให้ชุงจูยุงเนี่ยเริ่มเล็งเห็นนะครับว่า โอ้ในอนาคตเนี่ยถนนมันจะเกิดขึ้นมากมายนะฮะแล้วก็ถ้าถนนเนี่ยมันกลายเป็นเส้นเลือดของประเทศ รถยนต์เนี่ยมันก็คือเม็ดเลือดที่อยู่ในเส้นเลือดนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดนะฮะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาควรจะสร้างรถยนต์นะฮะเขาควรจะผลิตรถยนต์ขายนะครับว่าแล้วเนี่ยเขาก็เลยขยายจากการทำอู่ซ่อมรถนะฮะมารับผลิตรถยนต์ซึ่งตอนนั้นนะฮะรถยนต์รุ่นแรกที่ถูกประกอบขึ้นโดยโรงงานของฮุนไดเนี่ยก็คือ Ford Cortina นะครับซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยก่อนที่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เนี่ยฮุนไดจะตัดสินใจผลิตรถยนต์คันแรกของตัวเองขึ้นมานะฮะโดยที่ไปจ้างวิศวกรชาวอังกฤษที่ชื่อว่าจอร์จเทิร์นบูลนะฮะแล้วก็ผู้ช่วยของเขาเนี่ยมาผลิตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ ปล่อยรถยนต์คันแรกนะฮะคือ Hyundai Pony สู่ตลาดได้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ในหนึ่งปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะฮะก็สามารถที่จะส่งรถยนต์เนี่ยไปขายยังต่างประเทศได้แล้วก็ได้รับความนิยมมากมายเลยนะฮะ หลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงนะครับก็คือว่าชุงจูยุงนะฮะเขายังติดใจในอดีตที่เขาเนี่ยเอาวัวของเขาไม่ใช่ของเขาสินะฮะต้องเป็นของพ่อเขาไปขายนะฮะเพื่อที่จะไปซื้อตั๋วรถไฟนะครับเขาก็เลยเอาวัว หนึ่งพันหนึ่ง ตัวนะครับตัดสินใจที่จะไปบริจาคนะฮะไปมอบให้กับชาวนาที่เกาหลีเหนือนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเขาเป็นประชาชนเกาหลีใต้คนแรกนะฮะที่ได้เดินทางข้ามเขตแบ่งประเทศเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะครับแล้วก็เป็นการชดเชยการกระทำของเขาปลดล็อกอดีตของเขาที่เคยขโมยวัวของพ่อไปนะครับปัจจุบันนะฮะเรารับรู้อยู่แล้วนะฮะว่าบริษัทฮุนไดเนี่ยเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับแต่ว่าที่มาที่ไปของบริษัทของเขานะฮะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะ มันเริ่มจากการที่เขาขายวัวหนึ่งตัวนะครับขายวัวที่จะเอาเงินนะฮะเดินทางไป กรุงโซลนะฮะเพื่อที่จะเริ่มทำงานเล็กๆน้อยๆนะฮะแม้ว่าเขาเนี่ยจะโดนพ่อตามตัวกลับบ้านไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับไม่ว่างานที่เขาได้เนี่ยจะลำบากต้องใช้แรงงานเหนื่อยแค่ไหนนะฮะเขาก็ไม่ละความพยายามนะครับแล้วก็เขามองหาโอกาสนะฮะที่มาอยู่ระหว่างทางที่เขาก้าวเดินนั้นนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้หวังว่าเรื่องราวของชุงจูยุงแล้วก็ฮุนไดในวันนี้นะฮะจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยไม่หยุดความพยายามนะครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดน เขาบอกไว้ว่า Those who attempt to level never equalize คนที่พยายามจนถึงระดับหนึ่งแล้วนะฮะ เขาจะไม่มีทางอยู่ในระดับเดียวกับคนอื่นๆครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.